สบายดีป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
ของหายเหรอ
สิไปเอาหน่อไม้พี่น้องกับน้องดำ อยู่กอ แคมหนอง ในหนองในคันหนอง น้องดำโผล่เพเวมา หลังจากบ่เห็นกันหลายเดือน
เฮาก็มาว่า
เหม็นออกดำโอ้ยโว้
ฮะ
ขี่เจียนี่ นี่พี่น้องสิมาเอาในกอนี่
ก็อยู่ในได้สั
ใช่เฮ้ย น้องพวก เออ ไม่ไปบ้าน น้องดำ
มามา
ห่างหายไปนาน นึกว่าลืมบ้านโนนสูงซะแล้ว
ไม่ลืมฮะก็มาสองมือนะเด่นมามา เอา
เอามีตัดเอา
คุ้งบ่
คุ้ม
สองอันผู้ใด
อืม แหนงเนิงเนงมา สรุปน้องดำบ่แม่นเฮาหา
สองอันแล้วไปแล้ว
ตัวนี้ยังสั่น
แม่
ตัวใดสั่นบ่เอาด้วยครับ เอา
เล่นน่ะ
เอาตัวยาวก่อน เดี๋ยว
น่ะนี่ สอง
อืมฝนบ่ตกน้ำนองจนบกตะกี้เต็ม
เต็มถั่วมัวเฮา
อืม นี่ไงแหนงเนิง
ออกลายนั่นน่ะมั้ง
มันพ้นบ่ค่อยดีมันก็เลยบ่ หลายเท่าไหร่
เอาก่อนช่องก่อน
ฮะพ่อซะก่อนนะเออ
เป็นอย่างพวกแก
แก้เบิ่งซะก่อนเพราะว่า
นางแก้ค่าขั้นเลยเนาะตอนนี้
เพราะว่าเฮาสิ เอาไปตื่ม กันกับหน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย
น้องไม้เอียงอะไรเนี่ย
ฮะ
น้องไม้ยัง
ใส่ ตั้งไฟ
ขั้น
แกะคากอเลยเลยพี่น้อง
จะแกล้งบ่เนี่ย
ใช่
แกล้งกระตัดเอาก็
ก็มาโต่งลมเนาะ
ตรงร่มแล้วมันจะเย็น
โต่งอันนั้นสิ อึบ
แข็ง
สร้างหนัง หนังก็ยากลูกก็ยาก ทานข้าวกับอะไรเหรอ ที่บ้านเธอ
เอาขึ้นไปกินอยู่วัดนะร่มจะบาด
โอ้ ใส่บาตรเออลงมาตักบาตรอีกทีเฮ้ย
อืม มี
ซ้ำพอมันจังแห้งแล้ง ดำนาแล้วจังมือเลย
แล้วประมาณเดือนปลาย
ทำไมเธอไม่มาโนนสูง
เพราะว่าเล่นนะ เลาะขี่เชลิงเลาะ
ตะเล่งไผ
เชลิงมาดินครับเลาะนั่นนะมาดินบริครับนะเมื่อนางจะซื้อ
มื้อน่ะน้องดินเอาหมักถั่วมาให้ โทรมาหาแม่น้องเทศว่า อยู่เฮือนอยู่บ่น้องดินสิเอาหมักถั่วไปให้
ไม่รู้
เธอปลูกหมักถั่วบ่เฮ้ย อืม
ไม่ได้ปลูกนะอ้ายเอง
อ้ายก็เบื่อเธอปลูก
อืม
ความบ่ได้เอาเงินให้หมอเพราะว่า ดาบ่อยู่ ตลอด
ว่ามาให้ซื้อมาบอก
เฮ็ดนาจักถุงเฮ้ย
ท้องคง
โอ้ ได้สิกินเบิด
บูดก็ไม่เหลือแล้ว
สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้บง เพราะว่าเสี่ยวเฮาเอามาให้เสี่ยวเฮา เสี่ยวอยู่หน้าบ่อ
ขั้นค่าย พวกน้ำมัน
ปล่อยปลาลายบ่ฮัม
หลายอยู่
น้องแคมเทียงอะไร
แต่ว่า ใกล้สิเบิดแล้วเขามาหลักเอา
ลักปลานะ ทันทีว่ายำใหญ่
โอ้บอกใหญ่ๆเองได้
อันนี้
อืม
อืมอยากกินกระท้อน
เอ้ยไปเอาไปเอาแหละ
อืม
ไปเอา ว่านี่สมมติไปเอา
น้ำมาลายบ่
โอ้ยจะไปลงแน่ถ่วมหัวเจ้าบ่เห็นพุ่น ยืน
ยันแขก
ยืนมือบ่เห็น น้ำน่ะบักเลิก
ปล่อยจะทุ่งเอา
โอ้มัน
ปลาเก่าบ่จะว่ามันใหญ่
ปลาเก่าน้ำเนปลาเอาปลานิลน้ำเนปลาอีกอย่างโอ้ยหลายหลาย
อืม
ปล่อยลายทง
โลกี่บาท
ไม่รู้สิ
กิโลละแปดสิบนะไอ้ดำ เอาขายโลเท่าไรทำปลาดอง เออละเช้าอันละก่อน
หลุดข้ามอีกแล้ว
สิถือซิ่งไปเจอกันอยู่น้องโลด
เอออีกคนแล้วก็ลงตึกหันแล้ว
อืม
ใส่โม่งไหลเอา
อืม ไงทำได้เอา
ว้าจำสามนิ้วซ้ำอันหานิ้วนี่ก็มี
สภาพมือ
อ่ะ ลายได้ ลายไอ้ใครไปใส่จุ่มเฮาไปใส่เอา บ่ได้ มันมองน้อย
อืม
มองนะ คันมองใหญ่โอ้ยเต็มอันเนี้ย
มองหน่อยแล้วมันบ่ค่า
อืม
เอาหน่อไม้ไปแกงเที่ยงพี่น้อง กินเจมื้อนี้
เจดีเจอะ
กินผักกินหมี่ไป กินหน่อไม้หน่อนางไป แกงหน่อไม้กะ แต่เก่านี่มากขนาดเลย
เดี๋ยวนี้
มาปีนี้บ่คิดอยาก เฒ่าเลยบ่อยาก
เค้กแก้วเด้อ
เอาแกง หมกพางคือบ่ขึ้นเอา อืม
มันกินอยู่
หึ ว่ามี
เอ้ยมันแก่พุด
แกงบ่หลายนะแกงหลายกินบ่เบิด
ใช่แล้ว
แกงพอดีโลด บ่ได้หาหน่อไม้แต่ป่า
เอาอันนี้แล้วไปเห็ดตู้หมูเด้งมาเล่น
หึ
เอาใหม่อันนี้แล้วไปเห็ด
ถูกนั่นก็
ตู้หมูเด้ง
เนี่ยถูกมันเดินกัน
ส่งมาหอน
ไอ้อึ่งไปไหน
ไปนำอีแม่
ไปใช่นะ
ไปใส่ไม่ถูก คันเด้
มาล่างมึงเบิ่งเวลาแล้วครับ
เก้า
แต่สีได้ยานางเขียวเด้บาดนี่ ก็ได้อยู่เฮือนตัวมีว่าเลยว่าโอ้ คันบ่เอาผัดพี่น้องไม้มันก็สิใช้บ่ได้ปานใดมันล่ำบ่ใหญ่บ่งามบ่ยาว บางที เจ้าของเอางัวมาผูกส้นห่มแถวนี้มัน ดึงไปกินซะงัวน่ะ เสียหายหลายหน่อเลยดิ ก็เลยเอาไปแกงซะ
อย่านั่งแห้งก็ได้ได้
มันบ่แซ่บยานางแห้งน่ะ
ปีเที่ยงก็ส่งเฮา
โอ้ย ไปตาผูกเปนอนในนี่นะเฮ้ย
โอ้ยปลูกไปรถแหละ
ผูกย้อนอยู่หน้าหมู่บ่
โอ้ยมาเห็ดอยู่นั่นถึงยังขาดกลัว
ลงไปอาบจะบ่เด่นน่ะ
อืมลงไปละ ล่างไปเลยเล่นสองสี โอ้มันคันดิ
ลงไปกำมัน
จงหน่อยหาต้นนะ
น่ะ จอนไปมาก็ยันเปียกเบิดสุด
เปียกก็เป็นยังดอก สิบเอ็ดแหละ
มาฮอดนี่ก็สิขอลาแล้วเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดี